สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ วันนี้เนี่ย ฉันชื่อสังกรีอา ฉันเนี่ยจะมาร้องเพลงให้กับพวกเหล่า Survival ที่กำลังมารอคอยการกลับมาของฉัน <laughs> ฉันเป็นฮันตัวใหม่นั่นแหละ คือวันนี้เนี่ยดิฉันเนี่ยกำลังจะมาร้องเพลงให้กับเจ้า Survival 4 ตัวนี้ นั่นก็คือนักสำรวจ น้ำหอม คนขายของเล่น และก็คุณหมอ <laughs> ได้ไพเราะแน่นอนคืนนี้ <laughs> โอ้โอดูเหมือนว่าแมปนี้จะเป็นความทรงจำของลีโอนะอ่ะเฮ้มา เดี๋ยวฉันจะเดินตามไอ้พวกนั้นทันที มันต้องอยู่แถวนี้แน่นอนชัวร์100%กลางแมปมีใครอยู่ไหมนะ วิ่งไปก่อนนะคะ1 EA โอ้ เหมือนฉันได้ยินเสียงคนนะคะ แถวนี้เนี่ย ใครเอ่ย อยู่ที่ไหนกันนะ ข้ามแผ่นไม้มาก่อนนะจ๊ะ1 EA แผ่นไม้ก็เหี้ยแล้วไง คืออะไรก็ไม่รู้กำแพง นี่เนี่ยอีเวนมีใครอยู่แถวนี้บ้างไหม ตรงนั้นไง เจอแล้วหนึ่งคน นั่นก็คือคุณหมอ สวัสดีค่ะคุณหมอขาเล่นปลาหิมะกันด้วยกันไหมจ๊ะ นี่เนี่ยปลาไปก่อน อุ๊ยพังไม้ไปก่อนนะคะ อีเปรต ยังไงคะ เดี๋ยวอีฉันจะไล่ตามคุณหมอนะคะ ปิ้ว แล้วก็ฟาดไปหนึ่งทีนะคะ <laughs> ประเด็นคือมันมีเจ้านักสำรวจอยู่ตรงนั้นสิ มันต้องมีคนมาแน่นอนชัวร์100%เอ อีคุณหมอ บังอาจฮิวต่อหน้าฉันกันเหรอ ได้ นี่แน่ไปหาเลยแล้วก็แล้วกันนะ ปิ้ว แล้วก็ปิ้ว แล้วก็ปิ้ว แล้วก็พัวหนึ่งที นี่แน่โดนไปซะ <laughs> มานี่เลยนะคะ คุณหมอขา เดี๋ยวเราจะไปนั่งกันนะคะ ปล่อยฉันนะปล่อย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 เดี๋ยวนี้นะ ปล่อยกันก็ปล่อยหรือเก้าอี้กันละกัน เหมือนมีคนทำต๊อต๊อต๊อตรงนั้นเนี่ย ใครวะนั่นน่ะ อ๋อ นักสำรวจนั่นเอง สวัสดีค่ะ นี่ในอีเวนโดนตบซะหนึ่งที <laughs> ยังไงจ๊ะ จะหนีไปไหนล่ะจ๊ะ อ้าว ย่อส่วนงั้นเหรอ ได้ ย่อส่วนใช่ไหม นี่ในอีเวนเอาตีไม่โดน ตีโดนแล้วค่ะหนึ่งที <laughs> ส่วนคุณหมอก็ให้มันฮิวเองไปเนาะ เพราะว่ามันได้นั่งเฟสแรกได้ไงล่ะ เอาตัวที่มันปั่นไวกันก่อนดีกว่า เอยายคุณหมอคนนั้นมันอยู่ตรงนี้นี่นะ เจอแล้วค่ะ นี่นะอีเวนโดนตบซะหนึ่งที <laughs> จะมาบล็อกกันงั้นเหรอ ไม่ให้บล็อกหรอก ไม่บล็อกกันง่ายง่ายหรอกนะ ไม่ให้บล็อกกันง่ายง่ายหรอกนะ <laughs> มานี่เลยเจ้านักสำรวจ แกไม่ได้ตายดีแน่ มานี่เธอมานี่เลยมานี่เลย ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยมานั่งลงไปเลยนะคะหนึ่งที เหมือนมีคนจะมาช่วยอีกนะ ฉันรู้สึกนะว่ามีคนมาช่วยอีกนะ ไหนดูหน่อยซิ นี่นะตีซ้ำหนึ่งที แกจะได้ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้น มันต้องมาทางนี้แน่นอนเลย 100% ฉันได้ยินเสียงหูมันนะ มันอยู่ที่ไหนกันเอ่ย ไอ้พวกนี้มันเล่นไม่ซื้อได้ยินเสียง นี่แน่นี่แน่อีเวนโดนซะมึง โดนซะมึง ยังไงยังไงยังไง ใหญ่นักสำรวจ อ้าว พัวหนึ่งที <laughs> มาเลยนะคะ มานั่งเฟส2กับแม่มา นี่แน่นั่งเฟส2ไปเลยจะได้ไม่เมื่อย นี่แน่นั่งเฟส2ลงไป มา เดี๋ยวฉันขอพังไม้ตรงนี้ก่อนนะ มันต้องมีคนมาแหละ นี่แน่พังไม้ก่อน เมื่อกี้นักสำรวจมันจะตายโหงแล้วนี่นา มันอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย มันน่าจะย่อส่วนแล้วก็หนีไปเลยนะ ก่อนอื่นเนี่ยฉันต้องเฝ้าไอ้นางหมอคนนี้ก่อนนะ ฉันพูดติดอ่างทำไมเนี่ยฉันงง ฉันก็งงเหมือนกันเพราะฉันร้องเพลงเพราะ ใช่จริงด้วยจริงด้วยจริงด้วย ฉันร้องเพลงเพราะแน่นอน <laughs> ไอ้ห่าเอ้ย พูดตามมันอีกแล้ว เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงมีคนปั่นนะ พุ่งไปทางนั้นดีกว่า อ้าว มีคนปั่นตรงนี้จริงด้วย โอ้โห ปาบ้านหมอกไปไม่โดนเลยเมื่อกี้นี้ เอ อยู่ที่ไหนกันนะ ไอ้พวกหน้าโง่ ได้ยินเสียงคนด้วย ประเด็นก็คือว่ามันปั่นได้2เครื่องแล้วสินะ ได้เลย ใครน่ะ ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ ออกมาเดี๋ยวนี้นะ เปิดเผยตัวตนมาเดี๋ยวนี้ อ้าว ได้ยินเสียงต๊อต๊อต๊อตรงนั้นด้วย อยู่ไหนนะ อยู่ไหนกันนะ อยู่ตรงนั้นสินะ ไอ้พวกหน้าโง่ <laughs> ปาม่านหมอกไปก่อน จะได้ไม่ต้องหนี อ้าว มีคนอันนี้ด้วย อ้าว ใหญ่นักขายของเล่นนี่นะ นี่ แกจะทำอะไรของแกน่ะ ออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่ ฉันจะไม่ไปไหนทั้งนั้น เอ้ย เอ้ย นี่เนี่ย พัวหนึ่งที นี่แน่ พัวหนึ่งที <laughs> มานี่เลยจ้ะ เรามานั่งกันเลยดีกว่านะจ๊ะน้องสาว เอ้ย มีคนปั่นด้วยนี่นา ใครมันมาอาจปั่นตรงนั้นน่ะ ฉันเห็นนะ มีคนหมอบอยู่ตรงนี้สินะ ใครเอ่ย เอ๊ะ ได้ยินเสียงคนด้วยนะเนี่ย อยู่ไหนวะ มันต้องอยู่ตรงนั้นแน่นอนเลย มันเดินไปทางนั้นสินะ มา ฉันจะไล่ตามแก จนกว่าแกจะเปิดเผยตัวตน ฉันเจอคนละหนึ่งที ใครวะเนี่ย เอ๊ะ เหมือนได้ยินเสียง อ้าว เจอนางนี่สินะ นางน้ำหอม นางน้ำหอมหอยเหม็น เอาตีไม่โดนอีกอีเวน น้ำหอมหอยเหม็น นี่แน่โดนตีไปซะมึง ยังไง มีน้ำหอมอีกใช่ไหม มีน้ำหอมอีกใช่ไหม ได้ นี่แน่โดนซะมึง โดนซะมึง <laughs> ประเด็นคือเครื่องมันจะจุดแล้วสินะเนี่ย เอ๊ะฉันต้องรีบทำเกมให้ได้แล้วไม่งั้นเนี่ยฉันตายแน่ ใหญ่น้ำหอม แกนี่นะบังอาจมากเลยนะที่จะหนีคนอย่างฉันได้เหรอฮะ นี่เนี่ยปาไปเลยโอ้โหปาไม่โดนอีกอีเวนอะไรกันเนี่ยฮะ พังไม้ไปก่อนนะคะนี่แน่พังไม้ไปก่อนอ่ะใช้เงาตามเลยค่ะจังหวะนี้ยังไงคะแล้วก็นี่เนี่ยเอาตีไม่โดนอีกอีเวนอะไรเนี่ยเอ้าอะไรนี่โอ้บ้าบอคอแตกมากเลยอะไรมึงนี่แน่วางไปซะมึงโดนไปซะ <laughs> มานี่เลยยายน้ำหอมหอยเหม็นแกคิดว่าแกจะสู้ฉันได้งั้นเหรอแค่แกใช้น้ำหอมก็โง่แล้ว <laughs> นั่งลงไปเลยจ้ะสหาย เอต้องหาเครื่องปั่นที่มันปั่นอยู่ใช่ไหม เครื่องไหนสั่นนะ เครื่องตรงไหนสั่นนะ มันต้องมีเครื่องสั่นสินะ เอ๊ะทำไมมันไม่มีเครื่องสั่นเลยล่ะ น้ำหอมก็อยู่แถวนี้แต่เราส่วนเครื่องน้ำหอมดีกว่าจะได้ไม่ต้องมีใครมาแต่ทั้งคู่มันก็เจ็บกันหมดเลยนี่นา <laughs> อ้าวมันหิวกันแล้วด้วยเนี่ยหิวกันเก่งอีพวกนี้หิวกันเก่งนะ เอไม่มาช่วยเท่ากับน้ำหอมเฟส2แล้วนะเฟส2แล้วจริงด้วย <laughs> อ้าวจุดจนได้แน่มันจุดกันตรงนู้นสินะฉันได้ยินเสียงคนเหมือนคนมา เอใครมาเนี่ย ใครจะมาช่วยไหมนะ มีใครจะมาช่วยไหมนะ เอฉันขอเก็บสัก2คนก็ยังดีนะ อยู่ไหนเนี่ยอีเปรตออกมาเดี๋ยวได้แล้วนะ ออกมาเดี๋ยวนี้ได้แล้ว ฉันได้เห็นคนเดินแถวนั้นแสดงว่ามันต้องอยู่แถวนี้ นี่เนี่ยอีเวนตีไม่โดนอีกอีเวนอะไรเนี่ยนี่เนี่ยตีไปเลย <laughs> เอแล้วก็วาร์ปไปทางนั้นสินะมีใครเปิดประตูหรือยัง ไม่มีใครเปิดประตูด้วยประเด็น เอมันต้องมาแล้วแหละ มันต้องมาแล้วแหละ ใช้ร่างเงาไปเพื่อเดินไปที่โรงงาน ฟืบแล้วก็ฟืบโอเคเรียบร้อยหนึ่งทีมันต้องฮิวกันแล้วแน่ๆเลย 100% ยังไงจ๊ะนางนักสำรวจแกคิดจะทำอะไรตรงนั้นน่ะ ฉันว่านะนางคนขายของเล่นมันต้องอุ้มไปตรงนู้นแล้วแน่เลยมันต้องไปทางนู้นแน่ๆฉันเดาได้ เก็บ3คนก็ไม่เป็นไรนี่นาอ้าวหลุดไปแล้ว1คนแสดงว่ามีคนออกไปแล้ว1คนนี่นะเพราะเขากลัวเรานั่งลงไปเลยจ้า <laughs> ถึงฉันจะเก็บ3แต่ฉันก็ยังเล่นได้นะจ๊ะ <laughs> ลาก่อนยายบรรพบุรุษของฉันไม่สิ คนที่ชอบฟังเสียงไพเราะของฉัน <laughs> โอ้ยเฮียแม่งเจ็บคอชิบหายเลยกู